นี่นะคะคุณแม่คือมันม่วงกับมะพร้าว
เฮ้ย
มาเสียงปกติ มีแฟนยังอ่ะ โอ้ยวิศวะเหรอมีชอบมีเกียร์อยากมีเมียเป็นตุนบ้างมะ แม่มีค่าเทอมไหมคะ อ๋อถ้าไม่มีค่าเทอมบอกพี่นะบอกแม่ได้เลยว่าร้อยละสิบ โอ้ยผู้ชายจับมืองงมาก สวัสดีเพื่อนๆทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมครับพี่อยู่ตรงร้านฟาร์มกุ้งทองใช่ไหมวะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายกูเกือบท้องผิดกูกลัวอย่างเดียวกูกูท้องผิด ฟาร์มกุ้งทองนะครับพี่ ฟาร์มกุ้งทองตลาดกลางนะครับพี่มีกุ้งเป็นๆนะครับพี่บางตัวก็ไม่ตายครับเป็นตลอดค่ะ เป็นกุ้งนะครับพี่กุ้งแม่น้ำ งงมากไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะแม่น้ำกำแพงแสนส่งมาเจ้าพระยาค่ะ กูน่าจะโดนตบตรงนี้แหละ ไม่ใช่นะครับพี่เป็นกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพี่ บาบอเจก็พูดความจริง อันนี้เป็นฟักทองนะครับคือร้านพี่เขานะครับพี่ คือมีกุ้งเป็นๆเยอะมากอยากพาเดินไปดูแต่แค่หนมครกอยู่ กุ้งนี่เต้นมากเลยอะตุ้งมันกุ้งเป็นโคโยตี้อะเคยเห็นป่ะเต้นอยู่นั่นเลยอีดอก เต้นมากกว่ากูเมื่อคืนอีก สวัสดีเพื่อนทั้ง สองพันหนึ่งร้อย คนนะครับพี่เราอยู่ที่ฟาร์มกุ้งทองนะครับพี่ อยุธยาจากตลาดกลางนะครับพี่ อาหารทะเลสดใหม่ต้องร้านนี้เลยนะครับพี่ ฟาร์มกุ้งทองอยุธยา วันนี้ทำไมแม่ค้าสวยจัง ปกติก็สวยกว่านี้นะ พี่รอแป๊บนะคะมาคนเดียวหรือมากับเมียคะ
คนเดียวครับ
อยากกับสองคนเลยพี่ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สองพันห้าร้อย คนด้วย ไว้ยังไงนะจ๊ะทำไมหนมครกถึงหอมนะครับพี่หอมจากกะทิจ้ากะทิพร้าวหอมนะครับใช้ดีมาก เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงพร้าวหอมถึงได้หอมอย่างนี้ทำขนมนี่คืออร่อยมากพี่มันมาก
ร้านจะตามแกง
สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สองพันเก้าร้อย คนนะครับ อร่อยครับพี่ ถ้าใครอยู่อยุธยามาได้เลยนะครับพี่บัตรคิวยังเหลือใช่ไหมเจ๊ ใช่ซื้อกุ้งสองกิโลแถมบัตรคิวหนึ่งใบนะครับ บอกวะ
ใช่ใช่ใช่
กุ้งตัวใหญ่มากพี่จริงๆไซส์แบบว่าจัมโบ้มากทำไมวันนี้แม่ค้าสวยจัง ลองว่าเอากระสอบเราใกล้ๆพี่ดิ
เดี๋ยวไปสอนรามเนี่ย
เป็นอะไรก็เหมือนไม่เป็นตัวเนี้ยสวยสุดแล้ว ตัวเนี้ยสามารถทำเงินทำทองได้วันนั้นลองแกล้งตายเหี้ยรถไม่เหยียบคืองงมาก เอากระสอบไว้ใกล้ๆพี่ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สามพันสองร้อย คนนะครับถ้าวันนี้ถึง เอ่อถ้าวันนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะเออ หนึ่งหมื่น เค นะครับพี่เขาจะแจกกุ้งสองกิโลนะครับ แจกให้เรากลับบ้านนะพี่ เจ้าของน่ารักมากค่ะ ฟาร์มกุ้งทองนะครับซีฟู้ดตลาดกลางนะครับพี่ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนกันได้นะครับยิ่งเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากวันนี้ก็คนเยอะเดี๋ยวเราให้ดูคนค่ะ กูไม่ต้องทำอะไรเรากินเก๋ๆก็พอ
แค่คนจะสั่งให้
นี่นะครับพี่
เดี๋ยวมันจะ
อันนี้เป็นแม่นาคนะคะฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
มันเนี้ยมันเนี้ยให้พันแล้ว
คนเยอะมากพี่อันนี้คือฟาร์มนะครับ เออคนเยอะไม่ว่าแถวนี้ก็เป็นไรหน้าปลอมกันทั้งหมดเลยกูงง
นี่ฉันลูกค้าประจำเธอนะ
กำลังไปหาเธอที่ชลบุรีขอบคุณมากค่ะกูอยู่ไหนวะเนี่ย วันนี้ผมอยู่อยุธยา สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สามพันสี่ร้อย คนด้วยนะครับ
อ่ะถือไป
เต้นอย่างเดียวนะพี่สาวโคโยตี้ สารแหน่ ฉันได้ยินนะว่าเธอพูดอะไรอ่ะไม่สวยแล้วยังโง่ค่ะลูก เฉยๆค่ะ เพื่อนแม่ก็ตบมาแล้วอย่างเงี้ยชิวๆ อ่ะเดินเข้ามาแล้วคุณแม่
เอ๊ะเจอตา กันได้ ชอบแบบวาดเปล่า
เก็บค่าท่าตั้งเวลาไว้สิบวิ เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะไม่ไม่ไม่ เราทำไมน่ารักจริงหรือกล้องตอแหลก็ไม่รู้ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สามพันเก้าร้อย คนนะครับพี่ถ้าวันนี้นะครับคนดูถึงหมื่นนะครับผมจะแจกกุ้งหลุมตอกกลับบ้านสองกิโลค่ะช่วยกันด้วย ไม่มีปะ ไม่มีเลยมีแต่แบงค์ยี่สิบ เจ๊ขอแลกตังค์พันหนึ่งครับ
เจ๊แล้วกลับมาหนึ่ง
สวัสดีเพื่อนๆทั้ง สี่พันหนึ่งร้อย คนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ยาวๆกันที่นี่เลยนะครับพี่ตลาดกุ้งนะครับพี่ ตลาดกลางนะครับพี่ ยืนถ่ายถ่ายรูปได้ครับพี่เดี๋ยวรอสแปร์ผมแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวจะเดินไปหาทุกคนเลยครับ